มีอะไรมาหน้าบ้านพี่ยูโร
อยู่ช่องลุงเสือภาษา Channel นะคะอ้าว
เอาอยากได้รถใหม่ก็ไม่เป็นไรครับจอดตรงนี้แหละจะทำให้สีใหม่ให้
สวัสดีค่ะยินดี
อืม
มินน้อยหลับบ่มินน้อยนี่
เอ้ย หลังคาเลย
อืม
มาแล้ว
โอ้
อลิสากลับมาแล
ไปจนลืม้
ว
โอ้ยเนาะจะเป็นอยากเลาะเด้
เลย โอ้
สาวขาเลาะ
ว่าว่าเลยเว้ย
แต่ผู้พาเลาะนั่นน่ะ
ค่ะ
ได้อะไรมาฝากป้าปุ๊
โอ้
โอ้
ย
ล้างล้างไปยกมาเลยเป็นผักอันนี้
เยอะเหรอ
เยอะเยอะเลยเยอะเลย
อ่ะมีเยอะมีเยอะ
เดี๋ยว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 
อันนี้ลุงลุงเอาไปให้ไปให้เร็ว
อย่าให้หยุดนะ
นมชมพูที่เป็นตาแสบแต่เสือ
อืม อ้าว
ได้อะไรมาให้
ป๊าบวันนี้จะได้กินนมชมพูจากร้านคาเฟ่อ
นมชมพู
ของคอยของคอยอยู่
เมซอน
ใช่โอ้ยสีน่ากินมากเลย
ข้างนี้ ของคอยอยู่ข้างนี้นั่นแหละของคอยนี่แหละ แมนย่าวางเลย ขอบคุณนะคะ
อันนี้ของอันนี้ของใครอันนี้ของใคร
ใส่รองเท้ามันดูหน่อยเร็วใส่มันสุดทาง
ผู้ใดสอบผม
ปดา
สุดเลย
บอกกับไผ
ตอบผู้เดียว
อ้าวแล้วก็สอบผู้เดียวเลยปฏิแล้วไปไหน
โม
ลาลิสาลาลิสาได้อะไร
โอ้เขารู้ว่าจะไปอเมซอนขนาดนี้ ไปอเมซอนมั้ยเนี่ย
เสือเป็นไง เสือเปิดท้ายกระบะ
ไม่ใช่เลย
เสือเปิดท้ายกระบะปุ๊บเปิดท้ายหน่อย
อินทนิน อ๋อ กาแฟอินทนินแสดงว่าเขาปั๊มพีที
เปิดท้ายจะได้เห็นไง เออ เปิดท้ายจะได้เห็น
กาแฟอินทนินจะเป็นกาแฟโรบัสต้า
โอ้
พันธุ์โรบัสต้า เป็นกาแฟทางภาคเหนือ
เสือ
เขาสนับสนุนเกษตรกรภาคเหนือ
ใหญ่สุดเลยใช่ไหม
ดูเสือทำ
มันจะมีอ่า
เสือทำไมทำหน้าอย่างนั้น
โรบัสต้ากับ
เสือไม่กินทุเรียนแต่ทำหน้า
แสดงแวะปั๊มพีทีอย่างนั้นอ่ะ
ปั๊มจ้ะ
โอ้กิน
กาแฟอิน
เรียนนะมือเลย
กาแฟอินทนินนะลุง
ใช่เห็นแล้วเนี่ยอ่านนะอินทนินเนี่ย
เอา
ดอยอินทนิน
ใครจะเป็นคนปอกทุเรียนลูกใหญ่มาก
ฮะ
อื้อหือ
ดอยอินทนิน
เอาแบบลูกใหญ่เลย
ทำไมเอาเกรดดีเลยเหรอพี่
อ๋อแน่นอนเกรดเอค่ะ ใครคะ
นั่น
โอ้ทุเรียนเกรดเอเลย
เอ้ ย
โอ้โห แบกน้ำพึ่งยาอาชี
โอ้โห นี่ไง
เอามีดมา
นี่ไง
โอ้
เอามีดมา
อันนี้บอกของ
เอามีด
มีดมา
เราอุ้ยอันนี้
มา
อืม
กาแฟ
อันนี้ของเราบอ
จ้ะ
ปั๊มพีทีเอ่อกาแฟอันนี้นะ
ดูเอา
ใช่ไหม
เดี๋ยวเอาออกมาก่อน
ใช่ไหม
ยกออกมา
เอาออกมาก่อนลูก เอาอันนี้มันเหลือครึ่งเดียว
อันนี้ของใครคะ โอ
กาแฟ
น้องแอดมิน
้ยของแอดมิน
นี่กับ
น้อง
ชา
นี่
แอดมิ
เขียวใช่ไหม
กาแฟ
นทำไมของปะปูเหลือครึ่งเดียว
อันไหน
อันอันนี้
อ่าไม่ใช่นมเย็นของแอดมินอ่ะ
อันนี้อันนี้ของคอย
มันละลายเหรอคะ
อืมเอาของใครนี่
อันนี้ของคอยนมเย็น
อันนี้นมชมพูของผู้ใด
นมชมพู
อ่าอันนี้บอก
ใส่ไข่มุก
เสือ
เออ
มันต่างกันไหม
ไม่ต่างหรอก
มันก็เหมือนกันนั่นละ
เราไม่อยากกินไข่มุก
เอออ๋อ อันนั้นไม่มีไข่มุก
อืม อันนี้ของใครนะชาเขียวอ่ะ
ลองชิมอินทนินกับร้านตรงหน้ากุเรือคำ
อ๋อ
เพราะที่นั่นมันไม่มีไง ของพวกเจ้าพวกนี้
หนูถึงว่าย่าส่งมาให้หนูดูหนูนึกว่าซื้ออเมซอนเห็นมันห่อกระดาษ
จ้ะ อืม
ดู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 ก็ทำดูก็ทำ
อืมเขาทำเป็นเนาะ
เออทำเป็นเนาะ
อืม
อันไหนของป้าในบ้าน
ไปที่บ้านสั่งอะไรครับ
ยังไงกาแฟ
ป้าในบ้านสั่งอะไร
นี่ไง
ข้างลาลิสา
ขอบคุณพี่ยูโรนะคะ เลี้ยงน้ำแล้วก็ทุเรียน
โอ้ลาลิสาลาลิสา
ขอบคุณนะคะ
นี่ไง
ไปที่บ้านสั่งอันนี้เหรอ
เอ้า ปุ๊
ใช่
ไม่ใช่
ไหน
กาแฟ
ไม่จะเกาะแกะลังเฉย
กาแฟ
อ้าวแกะลังเฉยๆนี่ของพี่อยู่นี่
นั่นไงของพี่แอนเหลือครึ่งแก้ว เอาได้ได้บอก
ของพี่ใส่ไข่มุก
อ๋อ
อ่ะแล้วของใครเหลือ
จ้ะ
อันนั้นชาเย็น
อีกหนึ่งอันหนึ่งนมเย็นของใครอันหนึ่ง
ค่ะ
ๆของ
ของยาเปล่า
ของของพ่อ
อยากใส่แก้ว
ของพ่อ
ของมือกาแฟ
เขาไม่กินแล้ว
โอ้
อะไรอ่ะเละหมดเลย
ไปดูสิไปดูดิ
จริงเหรอ
ไปดูดิใกล้
ทำไมอ่ะ
ลุงอ่ะ
ๆโอ้โห
เอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
้ยกิโล
หากี่กิโลนะ
ยังไม่ได้เลยเมื่อกี้
อ่ะมารับพรรับพร
เอารับพรรับพรรับพรเอารับพร
ก่อนรับกี่กิโลนะ
เออรับพรก่อน
เกือบสิบกิโล
อ้าวโห
อืม
เอาถาดมา
เอา
โอ
เกรดเอห้มอนทอง
อืม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอขอแป๊บหนึ่งนะขอแป๊บหนึ่งนะโอ้โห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 ดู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 
มันร้อนอ้าว
สุกยัง สุกหรือยัง
อีกสองหมื่น
อีกสองมือ
บอกป้า
ปลาร้าพอดี
ไป
เขาเช็คเรียบร้อยแล้ว
ไปแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเด้อแป๊บหนึ่งเด้อ
แต่อันเนี้ยเป่าเปลือกเหลืองแล้วนะลุง
ขอ
อุ้ยอันนี้ปลาร้าแล้ว
ฮะ
อืม
ปลาร้าแล้วนี่เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตอนไหนพอดีกินมันกรอบนอกมากันนั่นฝากลูกกันนั่นนั่น
อะไร
ฝากลูกกัน
เอาจะไปฝากลูกกันกรอบนอกนุ่มในอ่ะนั่นน่ะ
เออ
นี่เอาปลาร้าไปเท่านี่นี่
เออ อันนี้น่าจะสุกแล้วเพราะเปลือกเหลืองแล้ว
อืม
โอ้เขาจะเทสดูแล้วนี่
ทุเรียนหมอนทอง เปลือกมันทองเฉย
นี่เมื่อเท่าเอานี่เอาไง
อ้าวเหรอ
ปลาร้าเท่า
ไปใส่มา
บ่บ่บ่มักเละ
อ้าวไปใส่มาอ้าว
ฮะ
อ่าน
อ้าวอ้าวอ้าวไปใส่มา
เตรียมให้พร้อมเลย
ไปหาใส่มา
โอ้เขาเทสหมดแล้ว
เกี่ยวมา
ได้
สองถุงสูงเอา
ได้สี่ลูก
ของ ลูกไส้กันเด้อเนอะเฮ้ย
เหงือหลาย
อืม
อืม
เออบ่เอาหน่อยนั่นแหละไม่เจ้าจับแหละ
ไหนใครว่าไม่ไปกินทุเรียนเมื่อกี้เนี่ย
ก็บอกไปเบิ่งท่านเอา
นี่เท้าด้วยนี่ก็ได้นี่
แต่ว่าของเรา
นี่
โทรไปที่หลัง
ผมบ่มักเละ
อันไหนว่าของเราล่ะมันมันมันล้มเนี่ยอันนี้บ่
ฮะบริบริ บริเบิ่งแล้วนี่เขาเทศไปแล้ว
ชาเขียวอันนี้บ่ เอ่อชั่วโมงนี้เป็นชั่วโมงไฟ
มาลูกสองอีกแก
นี่กรอบนอกนุ่มใน
ดับ ก็เราจะมาดูลุงช่างปอกทุเรียนนะคะ
อืม
ข้าวอะไรมา
ไฟไฟดับไฟดับ
เอาไม่ได้หุงข้าวหรอ
ปอกปอกทุเรียนแบบไม่ต้องมองอ่ะ
อืม
ก็ได้แล้วลุง
แต่ไฟมันดับแต่หนูไอ้นี่ไว้แล้วล่ะ
นี่
เดี๋ยวไฟมันมา
นี่ไง แล้วก็
ฝนตกนะฮะเมื่อสักครู่ที่ผ่านมานะครับ
ไม่จะเล่น มามา
หาทุเรียนก็เป็น
นั่น
อะไรนะ เป็นทุกอย่างเลย
หาทุเรียนก็เป็น
พี่ น้องชายพี่ยูโรบอกพาทุเรียนก็เป็น
อ่านึกว่าใช้คนอย่างเดียวไม่ใช่หรอ
เอออันนี้เป็นพ่อค้ามาก่อนด้วยค่ะ
โอ้ นี่เหรอพ่อค้า
เฮ้ย
อ๋อ
เคยขายไก่ย่างวันละสี่ร้อยไม้ต่อวันเนี่ย
อ๋ออย่างนั้นเหรอ
อืม
ไล่จังหวะ
ไอ้สี่ร้อยไม้นะบ่ได้ขาย
สนใจแล้วลุงช่าง
ก็ทำไม้ปิ้งเองทำเองหมดเลย
แถม
รองเท้า
ผ่าซีกเองเลยทำเอง
อ้าว
ครับ
ขายวันละสามร้อยไม้สี่ร้อยไม้
น่านเห็นไหม
อื
ของแท้
ม
ไม่ได้ขายสามสี่ร้อยไม้น่ะนะ
รองเท้าอยู่ไหนเหรอ
ประตูนู้น
แจกอยู่ในวงน่ะ
อ้าวไป
แสดงว่าอร่อยเกิน
แล้วก็หารองเท้าเรา
หมดทุกวัน
ม่วงหยังเลย
ทำสามสี่ร้อยไม้ก็หมด
วงหยัง
อืม
วงหยัง
เก
ฮะ
มินน้อยไปไหนมาคะ
วงก็เจ้าตัวไม้นอนเดียว
ไปไหนมาคะ
อ๋อ
เราตาทุกวัน
เขาซื้อสามก็แถมก็ซื้อห้าก็แถม
ซื้อห้าแถมหนึ่ง
ซื้อห้าแถมหนึ่ง
เอ้าทำอะไรน่ะทำอะไรน่ะ
ห้าแถมหนึ่งสิบแถมสอง
โอ้ย
เออ แล้วจะเอากำไรจากไหนอะ
ไม่มี
ยามันกินมันไม่นอนแล้วนะ
แต่ลูกค้าอิ่ม
เออ
ต้องถามป้านะป้าต้องไปชับ
เออ
เป็นไงลุง
โอ้เนื้อมันสวยเนาะ
กรอบนอกนุ่มใน
โอ้
โอ้
อืม
ไม่ใช่
ย
อร่อยเลย
ไม่ใช่แล้ว ไม่ใช่แล้วลุงอันนั้นอันนั้นไม่ใช่แล้ว
นุ่ม
อืม
เอ้ยแต่คนจีนเขากินนะเปลือกทุเรียนเขาไม่ทิ้งนะ
แล้วแล้วเมื่อคืนเป็นไง
ไปดูในคลิปในตอตออะคนจีน
อ่
อย่าข้าวเยาะ
กินเปลือกทุเรียนนะ
าเออ
เย้ยนะ
เขาเสียดายเพราะมันแพงไง
อืม FC เสียดายอย่าไปสับ
อันเนี้ยของแท้เห็นไหมเนี่ย
เออ
แต่ก็
อันนี้
อืม
เสียใจ
สุกแล้วนี่สุกแล้วนี่
เออ
นะอีกสองหมื่น
อืม
ปลาร้าพอดีเอามีใครจะกินบ้างเนี่ยจะได้ปอกให้เนี่ย
กินทุกคน
ไม่กิน
กินทุกคน
แล้วค่ะ
เอาปอกเอา
ค่ะ
อ้า
มาทุกคนที่
เอ้าคอยนึกว่าแต่ลุงจะพอก
มีนไปกินกับลุงไปเร็ว
เสื้อก็กินบ่
เอ้า
บอกว่า
โอ้ยคุณน่ะได้กิน
โอ้ยโอ้โห
มินน้อยไม่กินทุเรียนเสือก็ไม่กินทุเรียน
ผู้เดียวมันพูด
เก็บสองลูกเลย
นี่นี่ก็อร่อยดีนี่ พอดีนี่ปุ๊มา
อืม
มินน้อยกินทุเรียนไหม
ตู้
นั่งนี่
นานเห็นไหมมินน้อยไม่กิน
ยิ้มปุ้ยๆแล้ว ให้ขอไปเย็น
ก็นี่ก็
เราสองคนไม่กิน
ค่อยๆปอก
พี่
ทุเรียน
อันนี้ก็ฮอร์โมนโอม
พี่สงกินมาเนี่ย
อันนี้ฮอร์โมนโอมอันนี้นะ
นั่น
เออของมนต์โอมนั่นน่ะ
นี่ฮอร์โมนโอม
โอ้บอกกินหลายคน
โอ้
อืม
อยู่ตัวนี่
อืมขอบคุณคุณยูโรนะครับ
เขาให้กินคนละภูไม่ใช่กินคนละลูก
อันนี้ของผมไปกินแรง
ให้น้ำมนต์ได้กินทุเรียน
เราไปกินอย่างอื่นดีกว่าป่ะมิน
อ่า เสือพาไปก็ดีแล้วเพราะว่าทุเรียนไม่กิน
กำลังผมกินไม่ได้
ผมคาลัม
เอาทำไมไม่ผู้กิน
มา
ไหน
เรามากินนมเย็นดีกว่าไหนชาเขียวหนูอยู่ไหนอะ
บอกแล้ว เขาเขาหิวยิบเขาไม่หิวทุเรียน
ชาเขียวหนูอยู่ไหนตะเกีย
ไม่ให้ลุงกินก่อน
อ่านะคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่รับชมเสือพาไปนะครับ
มีได้อะไรมาฝาก มีขนมมาฝาก.